ใหม่ดาวิกา โต้เดือดข่าวนางเอกมะ มาฤทธิ์เยอะมาสายเทกองถ่ายเพิ่มค่าตัววอนหยุดโยง บอกใครมีปัญหาโทรมาเคลียร์ได้ ดราม่าไม่มีพักสำหรับนางเอกสาว ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ที่เพิ่งถูกโยงว่าเป็นดาราวรรณะสูงใช้ สมัยภาลดา ทำรายงานให้สมัยเรียนมหาวิทยาลัยทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ทั่วโซเชียลจนเจ้าตัวต้องรีบออกมาปฏิเสธประเด็นดังกล่าวผ่าน X ทวิตเตอร์ ว่าดาราคนนั้นไม่ใช่ตนอย่างแน่นอน และหนุ่มตั้มวราวุธ ก็ได้ออกมายืนยันอีกหนึ่งเสียงแล้วว่าไม่ใช่ใหม่อย่างที่ทุกคนเดากัน ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก เมื่อเพจดังกระตุกต่อมเผือก ก็ได้โพสต์ข้อความแฉนางเอกอักษรย่อมอ มาฤทธิ์เยอะสุดๆระบุข้อความว่า นางเอกดังฤทธิ์เยอะ อักษรย่อ มอ นัดกองถ่ายพรีเซนเตอร์ตัวหนึ่งกองนัด เก้านาฬิกา แต่ชีเล่นมา สิบเอ็ดนาฬิกาแต่งหน้าทำผมรวมสองชั่วโมงทางกองติดต่อขอคิวตั้งตั้งแต่ เก้านาฬิกาโมงจนถึง สิบหกนาฬิกาโมงเย็นแต่ยังไม่ถึง สิบหกนาฬิกาชีเล่นถามว่าใกล้เสร็จหรือยัง ถ้าเลยเวลาขอเพิ่มค่าตัวนะคะ ฝั่งแม่ของชีก็ร้ายใช่เล่นวีนไปทั่วเรื่องเยอะไปหมดตั้งแต่เรื่องเวลาไปจนถึงเรื่องไฟ ว่าส่องหน้าลูกตัวเองแล้วร้อน เอิ่ม มาก็สายทำงานน้อยกว่าที่ติดต่อไว้ทางทีมงานก็ต้องเร่งรีบไปทุกอย่าง ส่วนไฟส่องหน้าก็ร้อนบ้างเป็นปกติไหมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศิลปินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวงการบันเทิงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระตุกต่อมเผือก งานนี้ชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่ดาราสาวคนดังอย่างใหม่ ดาวิกาทันที แต่ไม่นานสาวใหม่ก็รีบออกมาโต้เดือดผ่านทาง X Twitter ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาที่โยงมา แถมบอกว่าแม่ตนไม่เคยไปกองสักครั้งสาวใหม่ไม่รอช้าออกมาทวีตชี้แจงว่าตนไม่ใช่นางเอกมะ มาคนนั้น หากทำตัวไม่ดีคงไม่มีงานแล้ว ถ้ามีปัญหาให้โทรมาเคลียร์ได้เลยไม่ต้องมาโยงแบบนี้ ตนรักและแคร์แฟนคลับมากโดยข้อความระบุว่า เห็นมีอีกข่าวมอม้าคนก็พยายามให้เป็นใหม่พอเถอะนะคะหยุดโยงให้ใหม่เถอะแม่ไม่ไปกองค่ะ แม่ใหม่โคตรน่ารักและไฟส่องหน้าเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่งั้นหน้ามืดทำงานไม่ได้ ถ้าใหม่ทำตัวไม่ดีไม่มีงานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คิดดีกับใหม่นะคะ พี่ๆ ที่อ่านข่าวนี้รบกวนแก้ให้ใหม่หน่อยนะคะ ตัวย่อเจ้าปัญหามอม้าไหนไม่รู้ไม่ใช่มอใหม่จ้า มีปัญหามาที่ห้องเบอร์หกนะ เอาจริงๆตัวย่อนี้พูดชื่อเถอะ จะได้ไม่กระทบคนอื่นที่ชื่อมันเหมือนกันและที่สำคัญมีอะไรจะได้โทรคุย โทรเคลียร์ปะนี้ถ้าใหม่ทำผิดหรือมีใครทำผิดกับใหม่นะ ขอแค่คุยแค่เคลียร์กันตัวต่อตัวมันก็จบและใช้ชีวิตต่อไปได้ไม่ต้องมาให้คนเดาไปต่างๆแบบนี้สงสารคนโดนกระทบค่ะ เรารักแฟนคลับราม่านะบอกเลย ด้านแฟนคลับแห่มาให้กำลังใจใหม่อย่างล้นหลาม หลังถูกโยงจนมีดราม่าให้เหนื่อยใจเกือบทุกวัน